Boy, what the hell, boy?
สดชื่นจัง
รายงานข่าวอัปเดตตัวเหี้ยกำลังมุ่งหน้าไปเกาะอังกฤษ ขอให้ประชาชนไปซื้อตั๋วในการรับชมการต่อสู้ระดับวิกฤต และหวังว่าจะไม่มีใครป่วยที่ข้างทาง
ปวดขี้จังเลย
Mon mind me all night higher than loud.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Hey, no, I got on
Okay.
คุณรู้ไหมคุณนั้นเคยตาย คุณเคยตายเคยตายไป
มึงอยากโดนกูตีดากใช่ไหม จะตีดากมึง
รหัส 069 ภารกิจของนายคือการกำจัดจุดอ่อนของ Godzilla ภารกิจนี้ต้องทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นอย่าพลาด
เราต้องร่วมมือกันสหาย
แกน่ะได้ตายไปแล้ว
Think fast, Chucklenut!
รู้ไหมว่าพ่อเราเป็นใคร พ่อกูเป็น Godzilla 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 Godzilla
นี้นั้นมีแค่เรา ตอนนี้ต้องการแค่เมาทำไม
ที่ที่ไหนจมอยู่ในน้
Don't click me rail roll sucks tree.
ำไม่รีบไป
Am I now? Huh?
มันเริ่มมาตอนที่พบกับมือเอเลี่ยนประหลาด
Die birth,
ไม่
Lance Blade! Flaming Lance forward!
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาร่วมงานครั้งนี้ สิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าคือวีรบุรุษของเรา และวีรบุรุษที่เสียสละเพื่อพวกเรา ข้าพเจ้าจะมอบเหรียญอันทรงเกียรติให้แก่วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เพื่อสันติสุขโลกใบนี้ เดี๋ยวคุณเป็นใคร
กูไงพระเจ้า
แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
ที่มันสัตว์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 
What you believe is how hard you believe it.